จากความร่วมมือระหว่างกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและชาวบ้านชุมชนตำบลโคกขามจังหวัดสมุทรสาครในหลายปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับการใช้แนวไม้ไผ่ชะลอคลื่นวันนี้ความสำเร็จได้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม พื้นแผ่นดินที่รองรับต้นกล้าไม้ป่าชายเลนจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้นที่เหล่าบรรดาข้าราชการบรรจุใหม่สภาผู้แทนราษฎรจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนร่วมกันปลูกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคือผืนแผ่นดินงอกใหม่ที่เกิดขึ้นจากการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งแบบโครงสร้างอ่อนซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้สัมผัสกับตนเองและยืนยันได้ถึงความสำเร็จ
ก็คือเราดูว่าการดำเนินกิจกรรมของศูนย์อนุรักษ์ชายฝั่งที่นี่นะครับ เราเห็นแล้วเข้าใจว่าถ้าเกิดเรามีส่วนร่วมเนี่ยก็จะทำให้กิจกรรมตรงนี้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น เป็นการต้อนรับน้องใหม่ ซึ่งเป็นข้าราชการ ซึ่งเขารับราชการที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้เขามีกิจกรรมร่วมกัน ได้รู้จักคุ้นเคยกัน แล้วก็รักธรรมชาตินะครับ เราก็พยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ถึงแม้จะเป็นส่วนเล็กๆ ก็สามารถที่จะสนับสนุนให้กิจกรรมของที่นี่บรรลุผลสำเร็จได้
พื้นแผ่นดินแห่งนี้นอกจากช่วยปลุกกระแสการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วยังเป็นพื้นแผ่นดินแห่งแรกๆที่ธรรมชาติคืนให้กับมนุษย์หลังจากโดนทวงคืนไปหลายสิบปี